เอานะสามสองหนึ่ง
เออ
ได้ไง
รีเวททะลุ พังหมดครับท่อ เดี๋ยวเอาสองนิ้วมาใส่สามนิ้วเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปซ่อม เอาไปซ่อมที่ร้าน
อ้วน อ้วน ทองไม่มีเรือมาวิ่งได้ไง
เนี่ย เดี๋ยวลองเอาท่อ อาร์ สิบห้า ใส่
มันจะไม่กระเด็นเหรอ
ไม่ลองใส่ฟังเสียงเฉยๆอ่ะ
อ๋อ แล้วคอมันจะติดกันได้เหรอ
มาดูดิ มันเสมอแล้วจับไว้อยากลองฟังเสียงมันเฉยๆดูใครจะบ้า
ร้อนมือตายห่า
โอ้โหใครจะบ้าใส่อย่างนี้ก็ดูดิมันแค่นี้เอง
เฮ้ยเฟี้ยว
<laughs> ท่อ
ลมไม่อัดหน้าใครด้วยไง
ท่อยิงโดนโดนยาง
เออ อุ่นๆเลยเนี่ย
คิดได้ยังไงวะ เดี๋ยวลองเอา ปลายท่อ อาร์ สิบห้า ใส่นะผม หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีอ่ะพี่วินลองสตาร์ทหน่อย
ต้องกำเบรกสตาร์ทป่ะวะ
ไม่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 
เอานะ
เออ
ไม่ติดอ่ะ
มันเกียร์อะไร
เอ็น
เออสตาร์ทเลย มันไม่ได้กด off run น่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะ โหลบก่อนลบก่อน เอานะสามสองหนึ่ง
เออ
ไม่ได้
ไม่อยู่ ขนาดไม่ให้ นี่นึกว่าเรือ
ห้าสี่สามสอง
จากท่อ สามนิ้วนะครับผมอันนี้กระจายไปแล้วรีเวททะลุนะครับผมเดี๋ยวค่อยเอาไปส่งซ่อม ก็เลยต้องมาใส่ สองนิ้วใบเก่าใบเดิม เสียงโคตรดังนะใบนี้ เดี๋ยวเรามาใส่กัน
ทำไมจู่ๆเสียงกลายเป็นเสียงเรือ
ไอ้เหี้ย
ขี่อยู่เสียงก้องแก๊งแป๊บเดียวแล้วก็ปะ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 
กระโดดทำไมวะ
ใส่คำรัดผิดด้าน ใส่คำรัดผิดด้าน ไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ได้แล้ว ก็ต้องตามนั้นแหละ
ขันทางนี้เอาก็ได้เออ
ได้อยู่แค่ให้มันรัดอยู่ก็พอแล้ว
ใช่ นี่เบอร์อะไรวะเนี่ย
นี่ดีเบิร์ด
เบอร์สิบสี่ เดี๋ยวค่อยมาใส่ พา ลูกน้องไปซื้อไข่ก่อน ไปเดี๋ยวลองสตาร์ทดู เสียงยัง
กูกำลังจะเอานี่ชุดนี้ยัดเลย
ชุดไหน
นี่
จะยัดยังไงตะทูน
ยัดแป้งปลายเลย
เอาลองไหมล่ะ
เออเสียงมันจะเยียบขนาดไหนลองดูดิ
เอา ตะทูนอยากลองแล้วก็จัดให้
ดึงใส่อย่างนี้ออกครับท่านแล้วก็
ตะทูนมันจะดังแรงมากเลยนะ
อันนี้เข้าไหน
อะ
อันเนี้ย
อ๋อไม่อ๋อเอาไส้อันนั้นออกเฉยๆมา
โอ้โหเด็กแวว
โอ้ยเงียบเงียบเงียบ เลื้อยเป็นงูเลย <laughs> ชอบ
อีกไหม
นะ
นี่มันต้องขึ้นมาให้สูงเลยดิ
เนี่ยมันต้องชนอันเนี้ยเห็นไหมมัน
ต้องเกาะว่ะ
มันจะมีไอเนี้ยเว้าของมันอยู่อะ
ต้องเกาะขึ้นมา
เนี่ยมันจะมีเว้าตรงเนี้ยออกเห็นไหม
แต่ แต่ข้างหนึ่งมัน
ดึงได้ไหม
ต้องหาตัวอะไรเกาะเออ ต้องหาอะไรเกาะดึง อืมอืม นี่ยังไม่ได้นะดูมันโก
อืม
รูไม่ตรงแต่เราเจาะอยากเจาะใหม่ได้อยู่แต่ แต่เราจะขยับทีเดียวไง
มันยิงหมิ่นมันมันยิงเข้าในเยอะไป
นี่นี่นี่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูฮะ
ดูนี่ดูนี่
ต้องดูอะองศาจากท่ออะเห็นไหม
เนี่ยดูนี่แหละ
เออนี่แหละ ดึงได้ไหม
เดี๋ยวค่อยดึงทีหลัง
จะดึงได้เหรอเนี่ยมันมันเหมือนมันไม่กลมเข้าใจไหมมัน
นี่
มันไม่เข้า
ไม่ได้กลมขนาดว่าพอดี หิวข้าวแล้วเหรอ
ไม่มันไม่เข้า
อ๋อที่ด้วย <laughs> นึกว่าหิวข้าว
เนี่ยถ้าถ้าอย่างนี้เราดึงเข้าได้ไหม
อ๋อ ดึงได้เอาตอนนั้นมาเกาะดึงพี่พงษ์มันข้างบนมันติดนะ เห็นปะ
เนี่ยเห็นไหมมันติดอ่ะก็ถึงบอกไงมันต้องดึงก่อน
ข้างบนข้างบนติดแต่ข้างล่างไม่ติดเห็นไหม
ใช่ เนี่ยข้างล่างห่างเนี่ยผมหนูถึงบอกว่า
ไม่เข้าฝั่งนี้ฝนมันขึ้นเนี่ยมันเข้ามามันเข้ามายังไง
ไม่เข้าเอาพงมันต้องดึงก่อนถ้าอย่างนั้นนะพ่อ อย่างที่พ่อเอาไอ้นี่ค้อนตอกทีแรกอ่ะ เห็นไหม
ตอกใส่ก่อน
เออตอกใส่ก่อนก็ได้ถ้างั้นนะ
ลองเอามาดึงก่อนที่พี่พงษ์ดึงมันก็ไม่เข้านี่หว่า
ไม่เข้านอกจากเพราะมันต้องกดข้างล่างลงก่อนไง
มันไม่เข้ามันมัน มันต้องข้างล่างต่างคนต่างเข้าอ่ะ
ใช่มันจะเข้าพอดีของมันนะอาพง
อันนั้นมันไม่สนิท
อืม ใส่อันนี้ให้มันเข้าก่อนแล้วค่อยหมุนทั้งแกนมันอ่ะพ่อเข้าใจปะ
ใส่มันเข้าก่อนแล้วหมุนแกนให้มันหา
เออใส่ใส่ทั้งแกนแล้วค่อยหมุนหารูรีเวทเอาง่ายกว่า
โอ้
โอ้โห
จับไว้จับไว้อย่าห้ามสูงนะเว้ย
เต็มมืออะ แน่นเลยนะ อาพงรอบนี้
นั่นแหละ
ดูมันสะท้อนนี่ดิมันสะท้อนกับไฟ
ไหนดูที่ไหน ต้องอย่างนี้ป่ะ
ใช่นั่นแหละเห็นไหมมันจะเข้าแก๊ปของมันพอดีเลย
เอาตอนนั้นเข้ายักเข้าไปเลย
อืม
อ่า
นั่นแหละพ่ออุดรูมันไว้ เปิดร้านปะ นะ
ทำท่อนะ
อ่า
ที่พวกนี้สุดยอดเลยเชื่อมสแตนเลส เดี๋ยวต้องใส่มะกงนะ
ใช่เดี๋ยวหมุนเอาดูดิดูดิ
ไหนดูดิ ดูปลายมันก่อนอย่าพึ่ง
อืม ดูจากองศาของท่อมันอะ
นี่ใช่ไหม
หมุนอีกหน่อยพ่อหมุนขึ้นมาซ้ายหน่อยโอเค
หมุนไปเรื่อยก่อน มันค่อยจะเข้าได้ถ้าดันเข้าไปเลยเข้าไม่ได้แน่ ดูสถานการณ์อะ เดี๋ยวเดี๋ยวยัดด้านข้างก่อน ตรงปลายไม่ต้องยัดยัดด้านข้างก่อน
เฮ้ย พ่อ ต้องหมุนอีกทีนึงนะ หมุนให้เนี่ยอยู่ฝั่งอีกฝั่งนึงเลยอะ
นี่ป่ะ
ไม่ใช่ใช่ปะเออใช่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  เห็นไหมมันจะมีรูรีเวทนี้กับรูรีเวทเสียเห็นนะมันยิงเสียไปเห็นไหมมันยิงเสียไปรอบหนึ่ง
เข้าแล้วทีนี้ข้างในเข้าไหม
อืมเข้า
เข้าแก๊ปโอ้โห
เข้าอย่างสวย
ไส้ทะลัก
ฮะ
ไส้ทะลัก
ฮะ
เก็บเก็บไส้เก็บไส้ เอาออกเลยก็ได้พ่อ
ออกเลยแต่มันพร้อมเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
มันขาดไปแล้วอ่ะ
มันมันถูกไอ้นี่บิ๊ก
ใช่ขาดไปแล้วผม
ไม่ใช่ มัน มันมันถูกเรานั่นไงเราปาดไง
นิดเดียว
เอาข้างทำไมไปอยู่ไกลจังวะเนี่ย เอายิง
ไอ้คอคันงั้นนะ
ฮะ
ยิงได้รู้อ่ะ นี่มันเขียงเขียวข้างในอย่างเงี้ย อย่าค้านนะ
ดูกันดูลูกกัน ลูกมันพอใส่แหวนหรือเปล่า มันใหญ่หรือเล็ก
ต้องเข้าอีกหน่อยไหมนะลุง
โอ้โหรีเวทเล็กกว่ากว่ากันเยอะเลยพ่อ
ฮะ
อืม
เข้าเข้าอีกไหมไม่ไม่สนิทเลย
เดี๋ยวค่อยดันดันเข้ามา
รีเวทมันเล็กจังอะ
เล็กมันมันนั่นได้สิบเอ็ดอ่ะ
อยู่มันตัวเล็กของมันตัวใหญ่นะ
อืมเขาเป็นตัวใหญ่
ใช่ใหญ่มากเลยนะเอาผม
ใหญ่แต่เขาดันได้ไง
เข้าไปอีก ยาวพอไหมล่ะความยาว
จับไว้ พอมันหนีบของมันเอง จับไว้
เบิ้ลเครื่องนั่นแหละบุ้ม
<laughs> กระเด็นเลย
เหลือแต่
ไม่อยู่
เหลือแต่รูเลยทีนี้
สรุปไม่อยู่
จับแน่ๆจริงเอาไว้กับพื้นดีกว่า
ใช่ให้จับทำไมเนี่ย
ดันดันเข้ามาดันมาเอาตีนเอาค้อนดันเขาเข้าไป
อะไร
คอเขาอีกสักหน่อย
เอายางดิด้านยางดิ
นี่ที่ดันดัน พอไหมสนิทพอไหมดูด้านข้างด้วย
ไม่พอ ไม่พอ
พอ
ไม่พอยังห่างอยู่ แน่นกว่านี้ได้ไหมล่ะ
แสดงว่ามันยังเข้าไม่สุด มันอยู่มันไอตรงเนี้ยมีเนื้อที่อยู่แค่นี้เองนะ นี่ยิงจะเจาะเนี่ยต้องเจาะริมเข้าไปอีกนิดนึง
พอแล้วมั้งพี่พอ
เพราะมันเป็นเลส
ว่าอายุพ่อน่าจะมีตัวยิงเยอะ
เฮ้ย
โอ้
ดอกหัก
หักไหมบ้าง
หักในเลย
หักในไม่ว่ากระเด็นเข้าหน้าเลยเนี่ย ดีนะหันหน้าหนีทันเกือบเข้าตา
หักในเลยเรามีดอกเดียวอ่ะ
นี่ไง ฝังฝังสว่านแทน ฝังดอกสว่านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ หุยเข้านี่เลยว่ะ
ออกแล้วเหรอ
ดีนะเข้าดัง
ไม่ไม่ออก
อ๋อออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออกคาเลยเอาผม
ไหนอ่ะ
อันนี้ได้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่ฝั่งนี้
ออกออกแล้วนั่น ที่มันขึ้นมาอยู่นะเนี่ย
นี่
ขึ้นมาอยู่
เอาเอาใหม่เอาตัวนี้ก่อนเอาให้ได้ก่อน
หลบเลยจ้า หักคาใช่ไหม
แต่มันมีรูอยู่ แต่มันรูมันนั่นอยู่ มันเดินตามแค่ควันๆหน่อยเดียวพอ
เนี่ยด้านนี้เหมือนสนิทนะผมนะด้านบนมันเหมือนไม่ค่อยสนิท
พอพอพอ
กระทุ้งได้ไหม
เข้าแล้ววะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันฮะ
พ่อ กระทุ้งได้ไหม กระทุ้งลงพื้นเลยเนี่ยเห็นไหมดูด้านล่างมันสนิทเห็นไหม
มันคุณไม่ได้
ข้างบนมันไม่ค่อยสนิท
ปล่อยมัน
นั่นแหละท่อที่ไม่เหมือนใครนะใช่ไหมอาพงษ์
อืม ใส่แหวนนี่แปะเลยอ่ะ
ใช่เพราะเพราะรู
ดูมัน
รูข้างบนไม่สวยไง รูข้างบนไม่สวยไง
ลองแหวนซะ
อ่า
จะหลุดแหลมไม่หลุดแหลมไม่หลุดไอ้นี่นะ
ไม่รู้
ใช่ใช่จะหลุดอยู่แล้วนะอาพงษ์เห็นนะมันโยกนะ
มันโยกอยู่นะแต่มันจับ
ใช่ใช่อาพงษ์เหมือนมันเฉียงเข้าไปนะ
มันหลุดแล้ว
ตะแคงตะแคงจะหลุดไหมอาพงษ์
มันจับไม่ได้มันเป็นเกลียวไง
ตะ เขย่าออกมามันจะออกไหมอาพงษ์
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ออกก็เคาะเข้าไป
ท่อฝังสว่าน ลองเขย่าดูไหม เขย่ามันออกไหม
ไม่ออก
มันทะลุปะ
ไม่ทะลุ
มันไม่มันมันไม่ทะลุด้วยเลย
ดอกหักเลย
มันเข้านิดมันเข้ามันเข้าไปนิดเดียวแล้วมันหักเลย ฝังเกลียว
อารมณ์นะ
เออมันเข้าไปแล้วน่ะ มันเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้ว ใช่เหรออยู่นี่อยู่นี่
ไม่มีแล้ว เข้าไปข้างในแล้ว
กินอะไรกินอะไรช่างกินอะไร
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองยิงตัวนั้นสักตัวอีกได้ไหมเดี๋ยวจะเจาะเข้าป่ะ
เอ้ยยิงรีเวทอีกเหรอ
ฮะ
จอจอนี่ไงจอใหม่ไง
จะเจาะไป
จอใหม่ตัวหนึ่งใช่ไหม
จอใหม่ท่อมันอยู่ไงท่อท่ออยู่ท่ออยู่ลายนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ครับผม
เราเราจอดด้านในไว้ไม่เห็น
อืมจะแอบแอบไป
จอข้างก็ได้นะจอแต่จอให้มันชิดในไว้อะมันไอ้อันนี้มันออกออกมาห่างเกิน ไอเนี้ยมันไอเนี้ยมันออกมาห่างเกินลุงสัน
โอ้โหแน่นปึ๊กเลยล่ะ ดูตัวแค่ เพราะมันเข้าห่างกว่ากันนะนะ ก็ได้อยู่ ดูสวยเจาะไหม เดี๋ยวเอาไปเทข้างนอกทีเดียวพี่พงษ์เดี๋ยวไป
ทีนี้เดี๋ยวผมน้ำเอาน้ำราด
อืมเอาดูก่อนให้มันดูก่อนจะได้ทำทีเดียว
ก็โอเคแล้วนะจริงๆใช่ไหมอาพงษ์
มันอยู่ท่านี้ใช่ไหม
ใช่มันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
อืม ควรออกเลยเทใส่นี้ก่อน
โหไอ้นี่เต็มเลยอะ
มาเทใส่นี้ อืม
มันอยู่ท่านี้
อืม
จอจอขอบในนะล่างเนี่ย
แต่ข้างข้างล่างอะแน่นอยู่นะแต่ว่าข้างบนไม่สนิท
เห็น แต่ถ้าลุงว่ามันแน่นนะผมว่ามันแน่น
เนี่ยข้างบนเห็นนะข้างบนมันห่างหน่อยนึง
ผมมันผมรู้มันห่าง
ใช่ไหม
เพราะตรงเนี้ยมันมีเนื้อมันมีเนื้ออยู่นิดเดียวเอง
อาพงษ์ ใช่
มันไม่เข้า
มันไม่เข้าแล้วแหละถ้างั้นอะถ้ามันเข้ามันน่าจะเข้าแล้ว
อืม